สวัสดีครับ นะครับกับช่อง YouTube นะครับสุพจน์เกษตรทรัพย์สินนะครับช่องที่แบ่งปันความรู้งานซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริงเล่นจริงเจ็บจริงเงาจริงไหลจริงนะครับแน่นอนนะครับก็สดเหมือนเดิมนะครับกับผมนะครับตีอินเตอร์นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับเราถ่าย กันในออฟฟิศนะครับวันนี้พิเศษนิดนึงนะครับเป็นบทสัมภาษณ์พิเศษนิดนึงนะครับ exclusive นิดนึงนะครับไม่เกี่ยวกับงานนะครับปกตินะครับเราจะเห็นกันอยู่ในช่องห้องพ่นนะครับวันนี้เราก็เข้ามาสู่ออฟฟิศนะครับก็จะเป็นบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับให้รู้จักกันสักนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามารู้จักกับ นายนิยมโพจตุรัสนะครับโพจตุรัสนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อนี้นะครับแน่นอนนะครับอาจจะไม่มีใครรู้จักเขานะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่า ช่างต้นนะครับแน่นอนนะครับย่านไทรน้อยนนทบุรีนะครับ ไม่น่าจะไม่มีใครรู้จักเขานะครับในสายรถยนต์สายรถซิ่งนะครับเป็นช่างสีรถยนต์นะครับประสบการณ์อายุงานเนี่ยร่วม30ปีนะครับและเป็นเจ้าของอู่ PJ Auto Body by ช่างต้นด้วยนะครับก็นะครับวันนี้นะครับรบกวนแนะนำนะครับให้ช่างต้นแนะนำตัวสักนิดนึงนะครับว่า เป็นใครมาจากไหนอะไรไงคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับ
ครับครับสวัสดีครับผมก็ช่างต้นนะครับผม ก็ คือเป็นเด็กจากเด็กบ้านนอกครับผมที่เข้ามา จากกรุงเทพครับตั้งแต่เด็กๆครับผม ก็ เริ่มที่จะ เข้าสู่วงการ เด็กๆก็คือก็ได้ไปทั่วครับตามช่างตีไปทั่วกว่าเราจะมีเป็นของตัวเองได้ครับก็เราก็ต้องแบบ ใช้ระยะเวลาหลายปีครับฝึกฝนระยะเวลาหลายปีกว่าที่เราจะมีพื้นฐานด้านการทำงาน
จุด แล้วจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นในการที่แบบเข้ามาสู่งานช่างสีรถยนต์ แบบเต็มตัวเลยเนี่ยมันมีจุดไหน
จุ
จุดไหนยังไงว่าเข้ามาได้ยังไง
ดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นของผมนะครับคือตอนนั้นสมัยตอนที่ ตั้งแต่ ว่ากันตั้งแต่พศ27 28นะครับช่วงนั้นนะครับ
อืม
คือทางโรงเรียนเนี่ยจะไม่มีการบังคับให้เรียนถึงม.3 ม.6 คือ เรียนแค่ป.6 ได้ สามารถเรียนถึงป.6 ได้ครับคือ
อืม
เราก็อย่างที่ทางบ้านเราฐานะอะไรเงี้ย เราก็ ไม่ได้เป็นฐานะมั่งมีอะไรมากมายเราก็จบป.6 ก็เข้ามาในกรุงเทพ พ่อก็พาไปฝาก ตามอู่รถเลย
อืม
ก็ไม่มีโอกาสได้ไปจับงาน นู่นนี่คือ
คือได้ข่าวว่าไม่เคยจับงานอื่นเลย
ไม่เคยเลยครับไม่เคยในชีวิตไม่เคยได้จับงานอื่น คือเข้ามาอยู่ อู่แรกเลยครับก็คือ
อ่า
ตั้งแต่อู่เต่าแถว ประชานิเวศนะครับแถวซอยสามัคคีเนี่ยนนทบุรีเนี่ยอู่แรกของผมเลยครับ
อืม
ตอนนั้นรู้สึกว่า อายุน่าจะ13 ปีได้ครับถึงไอ้ตัวเล็กตัวเล็กอยู่ขนาดใครใครก็เรียกตัวเล็กอย่างเจ๊นี่ครับเจ๊นี่เดินผ่านมาไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กตลอดนะครับ
อืม
คือตอนนั้น รายได้คือตั้งแต่เงินเดือน500ครับเงินเดือน500
อืม
ซึ่งก็อยู่กินกับทางเถ้าแก่แก่ก็รักเหมือนลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ทำมันให้ระเบิดตังเงินใช้เนี่ย
ครับ อืม
อาทิตย์ละ50 บาท ไม่น่าเชื่อเลยเปรียบเทียบกันระหว่างเม็ดเงิน สมัยนั้นกับสมัยนี้
แล้วส่วนตัวนะณตอนนั้นที่เราเริ่มต้นงานสีรถยนต์เนี่ยส่วนตัวเองเราเนี่ย <coughs> ในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยไอตอนนั้นเราทำด้วยความที่แบบเราไม่มีอะไรทำหรือว่าในส่วนหนึ่งเราพอเขาลองมาทำแล้วเรารู้สึกชอบมันด้วย
ก็คือปี
ส่วนตัวเราชอบด้วยไหมตอนณตอนนั้น
ส่วนตัวปีแรกๆของผมนะครับหมายถึงว่า ผมคิดว่าเอาเรื่องเงินเดือนเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ ทางสมัยนั้นถ้าเป็นพวกโรงงานปัจจุบันนี้แต่ก่อนถ้าเป็นพวกโรงงานเนี่ย เงินเดือนเขามาตรฐานอยู่ประมาณ1,600ถึงอะไรเงี้ยแต่ผมทำงานเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ย เงินเดือนอยู่แค่500เราก็นึกอยากจะได้เยอะอย่างคนอื่นเขาอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
อืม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 
น้อยใจเองว่าทำไมต้องตัวเองนี่ เงินเดือน500อยากจะซื้ออะไรสักอย่างเนี่ย กางเกงตัว199ยังไม่ทำงานทั้งเดือนยังแทบไม่ซื้อไม่ได้ครับสมัยนั้นช่วงนั้นนะครับ
อืมอืม อืมอืม อ๋อ ก็มีตรงนั้นเป็นแรงผลักดันด้วยเป็นแรงผลักดันด้วย
เป็นแรงผลักดันนะครับ ครับพอย่างเข้าปีที่สองมาปุ๊บทีนี้
นะครับ เงินเดือนเราเริ่มขยับ
เอาละเราเริ่มแล้ว เราเริ่มขยับแล้วคือหมายถึงว่า คือการแบบเปรียบเทียบกับสมัยนี้ครับสมัยก่อนครับการที่เราจะมาจับบิ๊กโป๊นี่นะสมัยนั้น ยากครับ
ยากยากผมรู้เลยนะครับ
ยากที่จะชนิดที่ว่าจะมาจับบิ๊กโป๊ที่บินไม่ได้เลยห้าม
และจะไม่มีใครสอนเราด้วยใช่ไหม
ส่วนมาก
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยสอนหรือเขาบอกทีเดียว
คือลูก สมัยนั้นคือลูกพี่เนี่ยจะมี หลายๆคนทุกคนเป็นลูกพี่เราหมด เราก็จะเราแค่ขัดน้ำขัดจนเล็บมือเปิดเราไม่รู้เลยว่าขัดให้ขัดเราก็ขัดอย่างเดียวไม่รู้ว่าอันไหนตรงไหนพอ
อืม อืม อืมอืม ขาดจนทะลุปูโป่งหมด
ทะลุปุโป่งหมดครับมันทุกวันนี้ครับ
ถึงเหล็กเลยอะไรประมาณนั้น
จับพี่โป๊หน่อยเจ๊ก็เดินมาแล้วน่ะไอ้ตัวเล็กน่ะ
อืมอืมอืม
จับพุงจับขาเลยปีแรกนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้จับพี่โป๊แต่เครื่องขัดสนิมเนี่ยได้ขัดแม้กระทั่งขัดยาเนี่ยยังไม่มีโอกาสเลยเขากลัวของเสียทุกอย่าง
อืม อืม
คือเขาห้ามเราตลอดเลยคือเขาให้จะ
อืม
เหมือนสอนเรื่องพื้นฐานมากกว่าครับพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นเลย
แล้วอะไรมันคือจุดเปลี่ยนในการที่แบบจากเด็กหัดงานเข้ามาสู่ความเป็นช่างโป๊เข้ามาสู่เป็นช่างพ่น มันเป็นมีจุดเปลี่ยนยังไง
จุดเปลี่ยนผมว่าคนที่จะขึ้นมาจากเป็นช่างครับผมว่ามันเป็นโดยอัตโนมัติครับทันทีครับมันเป็นอัตโนมัติตรงที่ว่า จากที่เราขัดสีเนี่ยขัดยาเป็นเด็กขัดยาเนี่ย
เกี่ยวกับความทะเยอทะยานอยากส่วนตัวด้วยไหม
หนึ่งใช่ครับเป็นความทะเยอทะยานอยากกับหนึ่งบวกกับที่ว่ามีเพื่อนร่วมงานรุ่นเดียวกันที่หัดงานกันครับ
เราเห็นเขาเติบโตกว่า
เราเห็นเขา
อะไรแบบนี้ไหมพัฒนาไปอีก
คือ
step แล้ว
พัฒนาคือว่าเหมือนทำกันลักษณะทำแข่งกัน
อ่าอ่า
คือเถ้าแก่เขาจะปล่อยงานคือเหมือนว่าเข้ามาพร้อมกันเถ้าแก่จะปล่อยงานว่าหัวใครจะไปดีอะไรนะใครจะได้ขึ้นมาโค้ก่อนหรืออะไรเนี่ยเราก็พยายามอยากจะให้มัน
ได้เหมือนเขา
ให้ได้ อยากสู้เขาและทำให้ดีกว่าเขา
ได้เหมือนเขาเพราะว่าทำไมเราทำหัดงานก็รุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่งานก็รุ่นเดียวกันแต่ทำไมเขาแบบ
อ่า
เขาทำไมเป็นเร็วกว่าเราวะอะไรเงี้ยแต่ก่อนเนี่ย
อ่า อ่า
มีคำคำหนึ่งที่ว่า ลูกพี่ก็จะใช้อยู่คนเดียว ทำงานไปวันๆเราจะเล่นแล้วเมื่อไหร่จะเป็นวะอะไรอะไรคำนี้
อืม อืม
มันบางทีมันทำให้เราท้อบางทีผมนอนร้องไห้ตลอดเลยว่าคิดถึงบ้านครับคิดถึงบ้าน
อืม อืม
อยากกลับบ้านอย่างเดียวคือไม่อยากทำแล้วงานไม่อยากทำแล้วคือแรงกดดันหมายถึงว่าสมัยนั้น จะว่าโหดก็ว่าก็ไม่เชิงครับแต่หมายถึงว่ามันอยู่แบบโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวอยู่ตัวคนเดียวอย่างอะไรก็คือ
อืม
สมัยนั้นกับสมัยนี้ไม่เหมือนกันแต่ก่อนคือลูกพี่เราคือให้เกียรติเขาลูกพี่ทุกเวลาอะไรเงี้ยซักผ้า
อืม
ให้ลูกพี่บ้างตกวันเสาร์มานั่งซักผ้าลูกพี่ให้ตังค์10 บาท20 บาทดีใจแล้วอะไรเงี้ยให้ค่าซักผ้าเราก็พออยู่ได้
แล้วจุดเปลี่ยนตอนนั้นผมได้ยินช่างต้นเคยเล่าให้ผมฟังเลยจุดเปลี่ยนในการจากช่างโป๊เนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็นช่างพ่นเนี่ยวันนั้นนะลองเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อย แหมตอนนั้นผมจำคุณไม่แน่ใจว่าว่าช่างพ่นไม่มาหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เอา เดี๋ยวผมจะไล่จากที่ว่าพอเราเป็นแบบ นั่นโป๊กันนะครับพอได้จับพี่โป๊นั่นมาเสร็จปุ๊บ จับพี่โป๊มางานชิ้นแรก ที่เราเป็นโดยเป็นอัตโนมัติคือที่ว่าหมายสามารถที่ว่าเราทำถึงพ่นพื้น และมีความภูมิใจตรงที่ว่าช่างพ่นก็ให้พ่นงานเรา แล้วเราไม่ต้องไปแก้ตรงนั้นคือว่าเราประสบความสำเร็จมาแล้วกึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะมี พี่ตัวละที่เนี่ยลงมานี้ไหมที่นี่ไหม จากเงินเดือนปีแรกปีแรก500ปีที่สอง800ผมย้ายอยู่แหละแต่ปุ๊บขึ้นมาละ100เลย
อืม อืม
โหดีใจมากครับชีวิตดีใจมากเริ่ม
มันเป็นการพัฒนาก้าวกระโดดของฝีมือด้วยแล้วก็
พัฒนาเริ่ม พัฒนาเขา
รายได้ด้วย
ตอนนี้คือเริ่มแบบจับบิ๊กโบ๊ทจำแล้วจับจนชินแล้ว
อืมอืม
จับจนชินไปชินมาปุ๊บตอนนี้ เริ่มแล้วตอนนี้ คือความผูกพันลูกพี่กับลูกน้องเถ้าแก่ที่ว่าเขา
ไว้วางใจ
ไว้วางใจแบบมีเมตตากับเราเห็นเราเป็นเด็กอะไรเนี่ยอยากให้โอกาสเด็กมาปั้นเนี่ย
อ่าอ่าให้โอกาสอ่าให้โอกาส
สามารถให้เราทำรถคันนี้มาเลยมึงพ่นเต็ดเลย
อืม อืมอืม
ให้พ่นเต็ดแต่ว่ารถเก๋งไม่ได้จับแต่ต้องนะครับตอนนั้นให้ทำแต่พวกรถกระบะพวกโรงงานพวกอะไรอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
สมัยนั้นคืออย่างพวกรถแท็กซี่รถกระบะที่มีโลโก้อะไรเนี่ยที่สามารถปล่อยงานให้เราทำได้
อืมอืมเลยเป็นจุดพลิกผันก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสด้วย
แต่เราก็จับ จุดที่ผัน ใช่ใช่ครับอยู่ที่
ให้โอกาสด้วย
แล้วตอนนี้
จากช่างโป๊
ช่างโป๊
พ่นสีได้
พ่นสีได้
คือ พ่นสีแล้วผสมสีได้อีก
ครับ ครับตอนนี้ความพัฒนาตัวละที่ที่ทำงานตัวละที่ไม่เหมือนกัน
นี่ อ่า
ทำงานตัวละที่ไม่เหมือนกันตรงที่ว่าหนึ่งตัวละที่หลักสูตรการทำงานเนี่ยจะไม่เหมือนกันกระโดดไปที่นี่จะทำอีกอย่างหนึ่งกระโดดนี่แหละเขาเรียกว่าประสบการณ์ตัวละที่ทำงานมาแต่นี้เราก็ต้องจำเลยครับว่าที่ตรงนี้เขาทำแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
มันดีกว่าเว้ยเราก็ต้องครูพักรักจำมาทำงานไปเราไปเรียนรู้ตัวละที่ตัวละที่ไม่เหมือนกันเขาเรียกคำว่าประสบการณ์
อืมอืมอืม คือเหมือนเพื่อนสายอาชีพเดียวกันก็เป็นครูให้เราด้วย
ใช่ทุกอย่างเป็นครูเราหมดคือพวกนี้เราจะไม่แม้กระทั่งเด็กหัดงานเนี่ยบางทีเราไปมองเห็นเขา
อ่า ใช่ เออมันขัดยาเก่งเว้ยอะไรเงี้ย
เฮ้ยเด็ก เหมือนบางทีเด็กมันทำลักษณะนี้เลยเฮ้ยมันใช้ได้เลย
เออถ้า เออ
เอาแบบมึงดีกว่าไว้ทั้งที่เราสอนอยู่เลยใช่ไหม
อ่า
เหมือนแต่ก่อนเราขัดน้ำแล้วก็ตูนโยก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 ผมยังไม่คิดเลยว่าเฮ้ยมึงไปล็อกกอนปุ๊บ
อ่า
แล้วมันตึงเนี่ยมันสามารถขัดได้
อ่า แล้วขัดง่าย
แม่ผมยังจับจำจากเด็กหัดงานมาเลยจำขัดตรงนี้บางทีเราไม่
ใช่ใช่ทุกอย่างเป็นครู
ทุกอย่างเป็นครูเราหมด
อืม
ทั้งนั้นเราสอนมันเนี่ย คือเราก็จึง ผมว่าอาชีพช่างสีทุกวันเนี่ยถ้าเราลงเป็นฝึกจากสมัยนี้นะคือพื้นฐานมันอ่ะมันจะแน่นมาพอ มันจะแน่นทุกอย่างคือเราสามารถทำได้หมดทุกอย่างคือไม่มีรวดรัดขั้นตอนทุกวัน
ใช่ใช่ก็ค่อนข้างแตกต่างกันกับสมัย
สมัยนี้
นี้กับสมัยก่อนเนาะ
ทุกวันนี้โอ้โหเดินเข้าอู่ที่เก๋โยนเครื่องขัดไปเลย
ใช่
จับเครื่องขัดจับเครื่องขัดเลย
ใช่
ยังไม่ได้พื้นฐานการโค้ยังอะไรไม่เคยมี
ใช่ใช่ใช่
เด็กทุกวันนี้มาถึงปุ๊บบางทีได้
ขึ้นไปเป็นช่างพ่นเนี่ย
อะไรอ่ะบางทีพ่อทำงานเป็นช่างบ้างเอาลูกมาฝากแต่เด็กแค่หน่อยมาถึงปุ๊บยังไม่ทันได้โป้เลยก็ได้พ่นแล้ว
อะไรแบบเนี้ย ใช่
แล้วพื้นฐานจะมีได้ไงครับพื้นฐานมันผมว่ามันก็
ใช่ เขาก็เช็ครอยไม่เป็นเช็คพื้นไม่เป็น
ถามว่าพ่นครับ ใช่ครับพ่นคือพ่นดีไหมแต่ว่าถามว่าพื้นฐานเนี่ยก็คือแบบ คือได้พ่นอย่างเดียวแต่ก็คือทำได้อยู่ที่เดียวไม่สามารถที่จะบินไปตรงนู้นตรงนี้ได้เกี่ยวกับงานที่ว่า
ใช่ ใช่
ฉุกเฉินอะไรเงี้ยคือทุกอย่างต้องเป็นได้จบด้วยตัวเองทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืม ใช่
มันถึงจะแบบ มั่นคงว่า ผมเชื่อในจุดนี้นะครับผมว่า
แล้วสมัยก่อนมันไม่มีช่องทาง YouTube เนาะ
สมัยก่อนมันไม่มีช่องทาง YouTube ให้เราติดตามอันนี้เราฝึกฝนในตัวของเราเอง
ไม่ อ่า ใช่ใช่
เราดูลูกพี่ลูกพี่สอนให้เราเก่งปุ๊บเราต้องเชื่อลูกพี่ทั้งหมดทุกอย่างคือมีครู
อืม
คือเหมือนลูกครูตอนนั้นเราคือว่าเราอย่าไปข้ามอย่าไปล้ำเส้น
อืม
ถึงเราจะเริ่มเป็นละแต่เราอย่าไปเทียบชั้นเขาคือเราต้องอย่างให้เกียรติครูให้เกียรติครู
อืม ให้เกียรติ ให้เกียรติครู
และให้เกียรติเพื่อนร่วมงานทุกคนคือว่าคนเราจะไปนี่ทำไมทำงานจะไปติอย่างนี้ใจคือนั่นคือว่าเราทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดเราอย่าเพิ่งเราไปติงานคนอื่นตราบใดที่เรายังแก้งานคนอื่นไม่ได้เราก็อย่าไปแบบ
อ่า อ่า อืม อืมอืม
จะมองอย่างนี้แล้วก็
อันนี้สำคัญนะข้อนี้สำคัญมากสำคัญ
สำคัญที่สุดคือพูดง่ายๆคือจะปฏิบัติตนยังไงให้อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปกติสุขคือเราทำทุกอย่างคือว่าเราเหมือนเขาเรียกว่าเข้าเมืองตาลีต้องหลิ่วตาตามครับทุกอย่าง
ใช่ อืมอืมอืม
เหมือนเครื่องไม้เครื่องมือที่เราตรวจที่ไม่เหมือนกันคือเราไปที่ไหนปุ๊บเราก็ควรจะใช้เขาใช้ได้เราก็ต้องใช้ได้อะไรพูดทุกอย่างไม่เหมือนกันครับนี่คือมันเรียกว่าประสบการณ์ใช่ต้องปรับตัว
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ ต้องปรับตัว ต้องปรับตัว นะครับ ก็แล้วอีกข้อหนึ่งนะครับก็ช่างต้นคิดว่าอะไร เป็นมนต์เสน่ห์ของงานช่างสีรถยนต์ที่ทำให้ช่างต้นเนี่ยอยู่กับงานงานนี้มาได้งานเดียวเนี่ยร่วม30ปีเนี่ยอันส่วนตัวเนี่ยสำหรับต้นช่างต้นเนี่ย
ผมว่างานเสน่ห์ของมันนะครับผมดูจากการที่ว่าบางที พี่ตีเคยปั้นรถตะขันไหมที่เขาตีโป่งขึ้นมาแล้วลูกค้าเขารักมาก
ใช่ใช่ผมทำ
ให้เรานะผมเคยทำนะคันแรกนะคือรถ
เหมือนกัน
BMW E30 แล้วก็ตีโป่งแล้วตีโป่งแล้วตีช่างเคาะสมัยนั้นตีเหล็กสวยมากเลย
อืม
และ รู้สึกลูกค้าเนี่ยใช้ตลับเมตรวัดสัน ทุกอันวัดสันเนี่ยตลับเมตรเท่ากันไหมผมทำถึงขนาดนั้นคือทุกอย่างเอาแบบ 100% หมดเป๊ะ
เป๊ะอืม
100% เปอร์เซ็นต์เหมือนแม้กระทั่งพลิกรถทำใต้ท้องอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
คือเราผ่านมาหมดไอ้ตรงนั้น คือรถทุกอย่างมีสันกลมมนต์เสน่ห์มันคือความโค้งความโค้ง
อืม body เนาะ
body ความโค้งของมันคือลูกทรงถุงกลมเข้าตรงล้อเนี่ยคนเราจะเทคนิคแตกต่างกันไปบางคนแต่เราคือว่าเขาเรียกว่าเทคนิคใครเทคนิคมันดีกว่าเนาะขอให้งานมันออกมาแบบ
คือรูปทรงเนี่ยมัน อืม อืมอืม
สมบูรณ์แบบเท่าๆกัน
คือผมจะขยายความนิดนึงแล้วกันว่าคือมันเหมือนกับการที่พอเราจากรถที่มันเละๆเน่าๆมาเนี่ยแล้วพอมันมาผ่านมือเราแล้วพอมันสวยมาแล้วลูกค้า
ผ่านมือแล้ว
happy
ครับ happy
เรามีความสุขไหมนะ
มีความสุขครับเวลาที่เรามีความสุขแต่ขั้นตอนที่เราพ่นสีเราเห็นมองแบบมอง
อ่า
มันผิวสีมันละเอียดดูสวยเราพยายามจะแบบ
ใช่มัน
ไม่อยาก
เหมือนเป็นศิลปะนะ
ความรู้สึกไม่อยากจะปิดไฟให้พ่นเลย
อืมแล้วเวลาพ่นสวยๆนะ
ถ้าเวลาพ่นสวยไม่อยากจะปิดไฟให้พ่นเลย
แต่เวลาพ่นไหล
เวลาพ่นอะไรต้องออกมาต้องรีบปิดก่อนไม่ได้ครับเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานเข้าไปแบบขำเลย
<laughs> อันนี้สดนะครับอันนี้สดก็มีแซวกันเล็กน้อย
ย่อยเย้ยครับย่อยเย้ย อันนี้มันเป็นเรื่องปกติครับสำหรับนักพ่นครับ
<laughs> นะครับ
อันไหนพ่นสวยไม่ยอมปิดไฟครับจะนั่งอยู่นั้นนะ
นะครับก็มาถึง คำถามสำคัญ
ครับผม
นะครับอู่ PJ Auto Body by ช่างต้นเนี่ยมันถือกำเนิดขึ้นมาได้ยังไง
ถือกำเนิดมาจากตรงไหน
มันมีจุดเริ่มต้นยังไง
คือมันมีจุด
จุดเปลี่ยนมันคืออะไร
เปลี่ยน
เพราะจากช่างเหมาเดินสายเนี่ยเราจะจากช่างเหมาเดินสายเนี่ยผ่านอู่นั้นมาอู่นี้มาเนี่ยเยอะแยะมากมายอะไรที่เป็นจุดพลิกผันที่ว่าเพราะตอนนั้นผมได้ยินแค่ว่าช่างต้นกะว่าจะมีแค่พื้นที่เล็กๆไว้ทำเล็กๆน้อยๆก็พอแล้วมันกลับกลายมาเป็นใหญ่ๆโตแบบนี้ได้ยังไง
ครับ ใช่ใช่ใช่ผมเคยคิดว่า ผมเคยคิดว่าบางทีผมอยากจะเช่าบ้านเป็นหลังที่สามารถจอดรถทำสีได้
อืม
คันหรือสองคันอะไรเงี้ยพอแบบรับงานจ็อบพิเศษอะไรตามหูเนี่ย
อืม อืมอืม
แต่พอแบบ ยังไงอะเราซื้อรถคันหนึ่งพอดีผมไปซื้อรถ วีออสมา
อืมอืม
ผมก็ได้รู้ไปเข้าในกลุ่ม meeting อยู่ในกลุ่มพวกรถวีออสเนี่ยไปพูดคุยกันปกติครับกับ
อืมอืม เกิด connection
เกิด connection ขึ้นมาคือหมายถึงว่า คนเราเวลาไปเข้ากลุ่ม meeting อ่ะคนเราจะมีเพื่อนสนิทแล้วเริ่มมีเพื่อนสนิทที่รู้ใจกันแล้วเงี้ย
อ่าอ่า คนที่คุยเราคุยด้วยบ่อย
คุยได้บ่อยแล้วว่าเฮ้ยว่าเราเป็นช่างสีนี่หว่าอะไรอะไรเงี้ย
ๆอืมอืม
เราก็เลยมองดูว่าเว้ย
เอ๊ะมันเป็นโอกาส
มันเป็นโอกาสคือเรามาจากตรงเนี้ย เราอยากโชว์ฝีมือให้ เราอยากโชว์ฝีมือให้เดี๋ยวพอดีครับแป๊บหนึ่งสักครู่ครับพอดีเนี่ย
สดสดอันนี้สดไม่เป็นไรครับอ่ะ
อันนี้สดครับแป๊บหนึ่งนะครับผม
อันนี้สด
ก็คือแบบ ยังไงไปคิดถึงตรงไหนนะ อย่างเงี้ยนะคิดถึงตรงไหนนะ
<laughs> ก็ อู่ PJ Auto Body
ครับ จากที่มันเราอยู่
ถือกำเนิดขึ้นมาได้ยังไง
ในกลุ่มรถเราก็ พี่เป็นช่างสีเหรอ ทำแบบนี้นี่นั่นแหละคือเรามีไอเดียเลยว่าพี่อยากมีสถานที่เลยไว้คือเราเริ่มจากงานเล็กๆขึ้นมาก่อน
อืม คือเรามีฐานคนรู้จักเราแล้ว
เราไปถามคนรู้จักเริ่ม
คนเชื่อมั่นเราแล้วอ่า
จากกลุ่มเล็กๆขึ้นมาเนี่ย แต่ตอนนี้คือทำยังไงได้เราถึงจะทำให้มันแบบขยายพื้นที่โตได้ด้วยว่าบางทีรถแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่รถเก่ารถใหม่เขาจะเชื่อใจเราเหรอว่าถ้าเรามาจอดทำที่เล็กๆและไม่มีอะไรไม่มี
อ่า
มันจอดรถตากแดดสถานที่ใช่ครับสถานที่หลังคาอะไรเงี้ย
สถานที่ หลังคา เอา รถคันแพงๆมาจอดตากแดดอะไรแบบเนี้ยไม่มีประตูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แล้ว เราจะทำรถเครื่องมือครับ ใช่ความสนิทแต่ทุกคนรักรถทุกคนเขาก็ต้อง
ก็เป็นห่วง อืม
เป็นห่วงรถเขาว่าเฮ้ยมันจอดถึงจะปลอดภัยไหมอะไรอะไรอะไรถ้าไม่สนิทกันจริงๆนะครับผมว่ายากที่ว่าจะโตขึ้นมาได้นอกจากทำเรื่องตามแต่เพื่อนสนิท
อืม อืม อืม
มันก็เลยมีไอเดียที่ว่าเอาวะหนึ่ง
เอาวะ
ฐานลูกค้าเรามีจากตรงนี้
โอกาสมาแล้ว
เรามีฐานลูกค้าแล้ว
คว้าไว้ก่อน
คว้าไว้แต่ไม่มีหนึ่งคือเรื่องปัจจัยที่การลงทุนในทุกอย่างทุกอย่างมันต้องใช้ทุน มันมีลูกค้า
ก็ถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าได้ยินว่าช่างต้นได้โอกาส
โชคดีที่ว่า ส่วนมากจะมี ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เอ็นดู
ให้โอกาสเอ็นดูคือเราไปไหน
ผู้ใหญ่เอ็นดู
ลักษณะจะเชิงว่าผู้ใหญ่จะเอ็นดูมากกว่าคือเราทำตั้งแต่เด็กมาอย่างนั้นอ่ะคือหมายถึงว่าเรากตัญญูต่อคือเราไม่ฆ่าช่างแล้วก็คือเรานับถือกับครูบาอาจารย์
อ่าใช่ ละ
ทั้งหมดกับเฒ่าแก่ที่เราผ่านมา
เป็นคนรู้จักกาลเทศะ
ใช่เราไม่เคยเอาเฒ่าแก่แต่ละคนมา
ขาย
เปรียบเทียบกันว่าคนนู้นอย่างนี้คนนี้อย่างนี้คนนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยแต่เราต้องคือว่าจำหลักสูตรต่อแล้วที่สอนให้เรามาคือคนนู้นเป็นลักษณะสไตล์แบบนี้คุยกับลูกค้าแบบนี้เขาคุยแบบนี้ไปทำให้ลูกค้าเชื่อใจที่มันอะไรเงี้ยเราก็ลอง
มาขาย อ่าอ่าอ่า
นั่นดู
อืมอืมอืม
โดยที่การเป็นเราเป็นคนชอบงานนี้มาเลยนั่นแหละ
อืม
ตอนนี้เราคือเราทุกอย่างเรารู้หมดแล้ว รู้แต่ต้นจนจบแล้วว่างาน
ก็เลยกลายมาเป็นอู่
ครับ
PJ Auto Body แบบทุกวันนี้
ใช่ครับผมใช่ครับก็เลย
ซึ่งก็ใหญ่นะ จริงๆก็ใหญ่เกิน
ก็คือว่าผมก็ถือว่าสำหรับมันยังเล็กสำหรับทั่วๆไปครับแต่สำหรับผมนะครับสำหรับความภูมิใจสำหรับเด็กบ้านๆมันนอกอย่างผมอยากไม่มีอะไร
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
ก็ถือว่ามีงานอยู่จอดลักษณะเงี้ยพื้นที่ใช้ประมาณนี้ผมก็ถือว่าผมภูมิใจในความสำเร็จอย่างหนึ่งครับผมที่ว่าผมจะเป็นงานบริการที่ผมชอบมากผมชอบในงานบริการที่ว่า
อ่า อืมอืมอืม คือได้ยินว่าช่างต้นเคยพูดว่าคือต่อให้ผมมีเงินเยอะมากกว่านี้ผมก็ยังทำงานนี้อยู่
ผมก็ต้องทำงานนี้ครับ
ได้ยินอยู่
ใช่ต่อให้ผมจะมีเงินเป็นสิบล้านก็พอสำหรับผมนะ
คือผมเรามีความสุขในงานบริการ
ที่ได้ เรามีความสุขในงานบริการอยู่แล้ว
อืม
ผมชอบในการรับลูกค้าได้ดูแล take care ได้การแนะนำลูกค้าอย่างนี้ให้เขาเชื่อเราอย่างเงี้ยคือแต่เราไม่ได้ไปโกหกหลอกลวงเขาเราเอาแบบพูดความจริงเราไม่ได้ ไปอะไรไปโกหกเพื่อจะดึงเงินตัวนั้นเข้ามาคือตรงนั้นผมว่า ผมไม่ได้มองถึงกระเป๋าตังค์ที่ลูกค้านะครับผมทำด้วยความจริงใจคือเอาใจเข้าหาลูกค้ามากกว่า
อืม
ให้ลูกค้าเชื่อใจเราแล้วก็ทำให้ลูกค้าแบบนั่นแต่ผิดพลาดมันก็ต้อง เราก็ต้องเริ่มจากการแก้ไข ลูกค้านี่เป็นจุดดีนะครับคนที่แบบบางที เราได้มาจากคนที่มันละเอียดจิ๊บจิ๊บเลยคือตรงนั้นอ่ะ
อืม
เราให้ใจลูกค้าไปเลยบอกว่าพี่ช่วยติผมหน่อยว่าตรงไหนที่ผมไม่ผ่านตรงนั้นผมจะไปปรับปรุงแก้ไขสำหรับ
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
คำนี้เลย ไม่ได้ครับสำหรับผมขาดทุนไม่ว่าแต่หน้าไม่ได้ครับผมสำหรับผมคือทุกอย่างเราต้องให้มัน
ไม่ได้ นะครับ นะครับ
100% เพราะเราเป็นช่างฝีมาจากนั้นตรงนั้นครับผมตรงนั้น
ก็สุดท้ายนะครับอยากให้ช่างต้นฝากอะไรถึง ช่างสีรถยนต์รุ่นใหม่ๆรุ่นน้องๆนะครับรวมทั้งอยากฝากอะไรกับลูกค้าที่จะนำรถมาซ่อมที่อู่ PJ ทำไมต้องเป็นอู่ PJ อู่ PJ มีอะไรเป็นจุดขายทำไมต้องเป็นอู่พีเจอู่อื่นมีเยอะแยะทำไมจะต้องเป็นอู่พีเจ
ครับอันดับแรกเราก็จะแบบเริ่มจากช่างก่อนนะแบบเตือนน้องๆรุ่นหลังๆครับที่รักการในงานสีทั้งหลายนะครับ หนึ่งเราเปรียบเสมือนว่ารถลูกค้าเราอย่าไปมองว่าคันนี้รถเบนซ์คันนี้รถอันนี้อันนี้อย่าไปทุกคันเป็นรถเหล็กเหมือนกัน
อืม
มันเป็นฝีมือของตัวเองทุกอย่างทุกอย่างจากขั้นตอนเริ่มทำเนี่ยผมอยากให้ช่างทุกคนนะครับแบบ
รักงาน
รักมีใจรักงาน
รักมีใจรักงาน
แล้วงานจะออกมา happy หนึ่งคุณแบบเหมือน
อืม คืองานอะไรมันก็ได้เงินหมดอะถูกไหม
หนึ่งงานก็ได้เงินหมดทุกอย่างครับแต่ว่างานอะไรที่เรารักอะแล้วมันมีความสุขอะ
ใช่ ใช่ แล้วมันจะทำออกมาดี
แล้วมันจะทำออกมาดีถ้าเรามีความสุขกับงานเหมือน happy เงี้ย happy ทั้งเถ้าแก่ทั้งลูกน้องลูกค้าก็รับรถ happy ด้วยแต่ถ้าลูกน้องทำปุ๊บเนี่ยเพื่อจะเอาแค่เงินอย่างเดียวแบบแค่เงินอย่างเดียว
อืม
หมกหมกหมกไปเว้ยอะไรเงี้ยเพื่อให้จบอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องมีแก้รอบสองแก้รอบสองมันต้องเสียเวลาทั้ง
อืม
คุณและเถ้าแก่เจ็บทั้งคู่
เจ็บทั้งคู่ เจ็บทั้งคู่
ครับและอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าจะหมายได้ไงลูกค้าจะเชื่อใจไงในเมื่องานแก้แล้วแก้อีกเสียเวลาแล้วอะไรอีกคือเราต้องเอาจุดพวกนี้มาปรับปรุงแก้ไข ผมแบบ
ดังสโลแกนที่ช่างต้นชอบพูดอยู่เสมอว่า ให้คุณเป็นมากกว่าลูกค้า
ว่า แล้วทุกอย่างจะออกมาเป็นอย่างที่ท่านคิดครับตรงนี้ผมจะ
นะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับสมควรกับเวลาคลิปนี้ยาวสักนิดนึงนะครับเนื่องจากผมด้นสดนะครับ
ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับช่างต้นนะครับกับอู่ PJ Auto Body by ช่างต้นนะครับนนทบุรีไซน้อยนะครับงานประกันทุกอย่างนะครับมาเลยนะครับปรึกษาได้นะครับทำไม่ทำไม่ว่ากันปรึกษาได้นะครับแล้วก็พร้อมจบให้นะครับวันนี้นะครับกับผมนะครับตีอินเตอร์นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ